สวนสายฝนอินทผลัมสวัสดียามเช้าค่ะทุกคน วันนี้เรามาให้น้ำกันแต่เช้าเลยนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ ตอนเช้าๆ ให้น้ำไปด้วยก็ ชม อินทผลัมไปด้วยนะคะ ที่เราผสมไปแล้วนะคะ อันต้นนี้อัมเอดาฮานนะคะ นี่นะคะรดน้ำไปด้วยนะคะ อัมเอดาฮานติดเยอะนะคะ ต้นเล็กๆ ต้นนี้ก็อัมเอดาฮาน มีหลายรุ่นนะคะ รุ่นที่ติดแล้วก็มีนะคะ นี่รุ่นที่ติดแล้วนะคะ แล้วก็รุ่นที่เพิ่งผสมไปนะคะ มีหลายรุ่นนะคะหนึ่งต้นมีหลายรุ่นนะคะ เพราะว่าจันออกไม่พร้อมกันนะคะ พระอาทิตย์กำลังจะขึ้น ต้นนี้บาฮีแดง จันยังไม่มานะคะ ยังเงียบอยู่นะคะ ปีนี้สงสัยจะยังไม่มานะคะ เช้าๆมีเสียงนกเสียงกาเสียงไก่ ต้นนี้เบมนะคะ เบมออกมาจันเล็กๆนะคะ แต่ว่าพอเราผสมไปแล้ว จันเขาเริ่มโตนะคะ เบม นี่นะคะ เบม ที่สวน สายฝนอินทผลัม ปลูกเยอะจะเป็นบาฮีเหลืองนะคะ ตัวนี้บาฮีเหลืองยังไม่มานะคะ ต้นนี้บาฮีเหลืองยังไม่มา ตัวนี้มาแล้วนะคะ บาฮีเหลืองตัวนี้มาแล้ว หนึ่งจัน ตัวนี้ผสมเมื่อวันที่ 7นะคะ ครอบถุงไว้ก่อนนะคะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนนะคะ ตัวนี้บาฮีเหลือง ที่สวนจะรดน้ำ ประมาณรด1ครั้งเว้น2นะคะ เว้น2วันนะคะบางอาทิตย์ก็เว้น3วัน